โอเค กราบสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็ยังอยู่กับหมวดของการ์ดเกม Summoner Master รุ่น Original เช่นเคยนะครับผมและตัว deck ที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับผมเป็น deck ที่ผมเคยทำไปแล้วด้วยนะครับผมนั่นก็คือ deck มัตสึยาม่านะครับผมหรือนินจาปูจิริสนั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าณจุดนี้นะครับผมในชุดอังโกลาโอปุสามนะครับผมมีตัวออกมาเสริมนะครับนั่นก็คือตัวทางด้านซ้ายนะครับผมมีชื่อว่าเนซึโกะนั่นเองนะฮะผมเป็นนินจาปูจิริสเลเวลสองนะครับผมเป็นธาตุก็คือไร้ธาตุนะครับผม เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสองนะครับผม Attack สิบเอ็ดนะครับผม Defense สิบแล้วก็ Speed สี่ครับผมอ่าแล้วก็เป็น Shade Off นะครับผมมัตสึยาม่าด้วยเช่นกันถ้ารวมร่างนะครับผมสังเกตดูดีๆว่าถ้ารวมร่างนั้นต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แอบรวมยากเนาะต้องบอกว่าเป็นอย่างนี้แล้วกันครับแต่เชื่อได้เลยว่าตัว deck เนี่ยครับมันมี trick ที่ทำให้ง่ายขึ้นเยอะเลยอ่าอันนี้เดี๋ยวผมไขเนาะโอเคครับผม ability ครับในกรอบสีขาวสั้นๆว่าการ์ดใบนี้เนี่ยไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับนะครับผมสูญเสียไม่ได้นะฮะก็ตามนั้นเลยอ่าแล้วก็มีเงื่อนไขครับบอกว่าตัว deck ของเรานะครับผมมีแต่นินจาปูจิริสเท่านั้นนะครับอันนี้เรียกว่าบังคับ fight แล้วกันนะฮะถามว่าดีไหมมันก็ดีนะครับผมคอนเซปต์ก็จะอยู่ในส่วนของนินจาปูจิริสไปเลยนะครับผมแต่ข้อเสียก็คือเราไม่สามารถไปโมเล่นกับอย่างอื่นได้เลยนะฮะตามนั้นครับผม ability ครับผมบอกว่าเนเนมัตสึยาม่านะครับผมของเรายกเลิก Mystic เอ็ม พี ค่าไล่สามขึ้นไปในสนามฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ability ถัดมาครับผมบอกว่าเมื่อเนมัตสึยาม่าฝ่ายเราใช้ skill สำเร็จนะครับผมเราสามารถจั่ว Mystic Card หนึ่งใบที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อ sub นะครับถือเป็นตัวเติมจั่วที่ดีเลยนะครับผมเอามาแทนอ่า อะไรนะคางูยะนะครับผมเพราะปกติคางูยะเนี่ยลงมาหา Mystic ได้ใช่ไหมครับก็เหมือนได้จั่วแล้วแล้วก็เวลาเราใช้ Mystic ชุด The Moon Rising the Sun ตกชายนะครับก็จะได้จั่วเนาะแต่สำหรับเนซึโกะตัวนี้คือมาแทนที่คางูยะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มี skill ครับผมบอกว่าไล่ Mystic ชุด The Moon Rising the Sun ที่เป็น interfere หนึ่งใบในกองเราไล่ได้แบบ interfere ครับจ่ายเพียงศูนย์ เอ็ม พี ก่อนนำไปก่อนเลยหนึ่งครั้งต่อเกมครับผมอืมยิ่งมาถึง skill ตรงนี้ครับยิ่งทำให้รู้เลยว่าน้องมาแทนคางูยะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆนะครับผมตามนั้นเลยฮะก็จากจุดนี้นะครับในตัว deck ของตัวเก่าเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดในส่วนต่างๆผมจะตัดออกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราคุยกันถึงความสามารถนะครับผมว่าโมเล่นกับเนซึโกะยังไงบ้างนะครับผมไปดูกันครับ ก็เริ่มจากตัวแรกครับที่ผม มองแล้วว่ายังไงก็ต้องใส่สี่นะครับผมนั่นก็คือเจ้าโคทาโร่นะครับผมนะตัวนี้ครับเอามาใช้ในเรื่องของความสามารถครับบอกว่าเมื่อนินจาปูจิริสนะครับผมหรือไทเกอร์นะครับฝ่ายเราเข้ามาในสนามสามารถให้ seal นั้นเนี่ย attack บวกสองนะครับผมและไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ได้หนึ่ง turn นะครับผมจากจุดนี้เนี่ยเอามาให้คาริกิกระโดดนะครับผมเพราะว่าคนนี้เนี่ยมีความสามารถครับ อ่าใช้ skill กระโดดเข้ามาแบบ interfere นะครับผมเข้ามาในสนามปุ๊บนะครับเราก็จะใช้โคทาโร่เนี่ยครับชี้ปุ๊บนะครับกลายเป็นว่าไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้เลยนะครับผมก็จะเป็นเรื่องดีเลยนะครับผมแล้วก็มี skill ครับของโคทาโร่บอกว่าทำลาย seal ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบที่ที่เป็นเป้าหมายการโจมตีหรือ skill จาก เนมัสซิยาม่านะครับผมและหรือไทเกอร์ ใน sub turn นี้นะครับผมยืน Attack Line จ่ายสอง เอ็ม พี นะครับผมทำลายได้แค่สองครั้งต่อเกมผมมองว่าแค่นี้ก็ก็เก่งแล้วสำหรับโคทาโร่นะครับผมเนาะลงมาเห็นเพื่อนลงมานะครับ protect เพื่อนได้ไม่ถูกทำลายการต่อสู้ได้นะครับผม ไม่มีที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อ sub นะครับคือโคทาโร่ยืนสี่ตัวเห็นคนลงมาสี่คนชี้สี่คนนะครับไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ได้เลยนะครับผมประมาณนั้นฮะ เนาะแล้วก็ตัวถัดมานะครับผมนั่นก็คือคาเรกิครับที่ผมบอกไว้เลยว่ามันเอามาทำงานร่วมกับโคทาโร่ได้ดีมากนะครับเพราะเพราะเพราะว่ากระโดดเข้ามาในสนามแบบ interfere ได้นะครับผมโคทาโร่ก็จะชี้ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ได้นะครับผมเอามาเป็นตัวขวางแบบ interfere นั่นเอง สำหรับคิริกินะครับผม ability บอกว่าเมื่อเนมัสยาม่านะครับโจมตีสำเร็จหรือใช้ skill สำเร็จนะครับสามารถแสดงเนมัสยาม่าหนึ่งใบในกองเราขึ้นมือได้ที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อ sub นะครับผมจากจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นตีหรือใช้ skill นะครับผมก็ได้ search พวกขึ้นมือนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกครับว่า skill นะครับผมสามารถไล่ฟรีจากมือได้นะครับผมผลที่ได้ลงมาก็คือผลบวกค่าพลังบน seal หนึ่งใบเท่ากับศูนย์แทนหนึ่ง turn นะครับผมเมื่อมีปูจิริสธาตุแสงหรือนินจาปูจิริสฝ่ายเราในสนามนะครับผมจ่ายได้แบบ interfere สอง เอ็ม พี นะครับผมเก่งกาจเลยทีเดียวนะครับผมหลังจากนั้นครับผมเยสึนะครับ นินจาธาตุมืดตัวนี้ครับเป็นตัวที่ผมมองว่าสำคัญและมีผลต่อเนซึโกะอย่างมากนะครับผมเอาจริงๆคือมีผลต่อทุกตัวแหละนะครับผมนะแต่ว่ามันจะทำให้เนซึโกะเก่งสุดๆไปเลยนะครับผมนั่นก็คือ ability นะครับผมเนมัสเนมัสยาม่านะครับผมหรือในไวเปอร์ฝ่ายเรานะครับใบอื่น Attack บวกสอง Defense บวกสองนะครับผมณจุดนี้ก็คือตัวปั๊มพลังให้เพื่อนนั่นเองนะครับผม skill ต่อมาครับผมบอกว่าเนมัสยาม่า และหรือไวเปอร์ฝ่ายเรานะครับผมอยู่ในท่ารวมร่างใดก็ได้หนึ่ง turn จ่ายเพียงศูนย์ สามครั้งต่อเกมยกเลิกโดย พี เอ ไม่ได้ skill นี้แหละครับผมทำให้เนซึโกะอยู่ในท่ารวมร่างใดก็ได้นะครับผมจะทำให้แบบวิ่งตีสาม time ก็ได้นะครับจะตีออก็ได้อารมณ์แบบเก่งมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ skill สุดท้ายครับบอกว่าเนมัสยาม่าหรือไวเปอร์นะครับผม หนึ่งใบ Attack บวกสองไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับใน sub turn นี้นะครับผม ยิงได้แบบ interfere นะครับเพียงแค่หนึ่ง เอ็ม พี สามครั้งต่อเกมเช่นเดียวกันณจุดนี้ครับกรณีแบบเราพลาดท่านะครับโดนยกเลิก ability นะเราจะตายใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะไม่มี ability protect เลยเพราะว่าตัว deck Ninja Pujiris นะครับมันจะเล่นเป็น ability ซะส่วนมากนะครับผมถ้าโดนยกเลิกสูญเสียนะครับผมเรายังมี skill ของเคสึเนี่ยครับที่ทำให้แบบกันสวนนะครับผมไม่ตายนั่นเองนะฮะจุดนี้ดูดีครับผมต่อไปฟูโต้นะฮะ เป็นของธาตุลมธาตุลมนี่คือ เนมัสยาม่าฝ่ายเรานะครับผมโจมตีข้ามแนว defense line ได้นะครับผมนี่คือแบบไฮไลท์ทีเดียวนะครับผมคือยืนอยู่ในสนามแล้วก็แจกเทคให้เพื่อนนะครับผมตามนั้นเลย หลังจากนั้น skill ที่ดีมากเลยครับบอกว่าไล่ฟรีนะครับผม seal เนมัสยาม่าหนึ่งใบในกองเราที่ชื่อเหมือนกับเนมัสยาม่าในสนามนะครับผมจ่ายสอง เอ็ม พี นะครับไม่ interfere นะณจุดนี้นะครับใช้ใน turn ใช้ skill สำเร็จลากพวกออกมาได้แล้วเนี่ยคือเกิดเทคแบบยาวๆนะฮะเนื่องจากว่าเคสึนะครับผมเออไม่ใช่สิต้องบอกว่า คุณลุงนะครับผมคิริกิเนี่ยครับเห็นการใช้ skill หรือโจมตีนะครับก็ให้ search พวกนะครับผมและในจุดเดียวกันนะครับผมเนซึโกะนะครับผมก็ให้ได้จั่ว Mystic Card นะครับผมนี่คือเป็นอะไรที่แบบว่า เนซึโกะกับคิริกิทำงานได้เต็มที่นะครับผมตามนั้นเลยแล้วก็แถมยังมีวิ่งตีข้ามลายได้ด้วยนะครับผมและลองนึกสภาพนะครับว่าเราเพิ่งลงใน turn นั้นนะฮะเราก็จะมี ability แบบว่าไม่ตายจากการต่อสู้ได้ด้วยนะครับผมอ่าของธาตุดินให้ครับตามนั้นเลย หลังจากนั้นจะเป็นเทคแถมนะครับผมก็คือโคฮารุนะครับผมเทคแถมเหตุผลที่เรียกว่าเทคแถมเพราะว่าคือน้องเข้ามาครับมีความสามารถคือนำ พี เอ ในสนามหนึ่งใบลงชายได้แล้วเนี่ยครับ อ่า ability ต่อมาครับผมก็คือการ์ดใบนี้บวกตามนินจาปูจิริสในสนามและหรือในชายเรานะครับผมคือตัวของโคฮารุเนี่ยครับจะปั๊มพลังได้ตามนินจาปูจิริสของเรานั่นแหละนะครับผมตามนั้นเลยที่ว่าเทคแถมครับมันคือเทคล่างสุดนั่นก็คือเนมัสยาม่าฝ่ายเราครับผมได้รับเทค อ่าเมื่อซิลนี้โจมตีนะครับผมอ่าซิลหนึ่งใบนะครับผม attack ลบตามนินจาปูจิริสในสนามและในชายเราหนึ่ง turn นั่นเองครับต้องบอกว่าประโยคนี้มันแจกเทคนะครับผมให้กับคนที่ประกาศโจมตีอะประมาณนั้นเลยนะครับผมที่เป็นเนมัสยาม่าเพราะฉะนั้นครับก็คือเป็นแบบโอ้โหถ้าเรามีธาตุลมเราสามารถตีข้ามลายได้มีธาตุไฟนะครับผมก็คือโคฮารุอยู่ก็ตีสั่งลบพลังได้นะครับผมมีดินอยู่ในสนามนะครับผมก็เข้ามาปุ๊บไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยครับผมคือเป็นอะไรที่แบบมันครอบคลุมกว้างๆเลยทีเดียวนะฮะผมมองว่าดูดีเลยครับตามนั้นฮะ ต่อไปครับผมอิซึมินะฮะอ่าอิซึมินะครับผมก็เป็นตัวที่เข้ามาแล้วทำเกมได้ดีนะครับผมเพราะว่าตอนเข้ามาเนี่ยการ์ดใบนี้จะบวก Attack สาม แล้วก็ เอ็ม พี ลบสอง หนึ่ง หนึ่ง turn นะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อซับนะครับผม เอ็ม พี ลบสอง จะไม่ว่าจะเป็นท่าวิ่งตี หรือว่าจะเป็นชา skill นะครับผมเพราะว่าเขามี skill บอกว่าซิลหนึ่งใบ freeze curse สอง turn นะครับผมเมื่อมีนินจาปูจิริสนะครับผมสี่ใบขึ้นไปในสนามหรือในชายเราจ่ายเพียงสอง เอ็ม พี นะครับผมตอนเข้ามาในศูนย์ยิง freeze ปี๊ดลงไปได้เลยครับผมหลังจากนั้นตัวดินกระโดดขึ้นหน้าครับได้รับ skill ของเราแล้วใช่ไหมจ่ายสอง skill ทำลายทิ้งเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับผมอ่าแต่ถ้าแบบ concept เราครบเราพร้อมนะครับสองลงมาปุ๊บ เอ็ม พี ลบสองเราก็วิ่งไปตีข้ามลายลบพลังคนหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือเก่งมากนะจุดนี้เนี่ยคือถ้ามีตัวดำในสนามก็จะจ่ายศูนย์ก่อนอยู่ในท่ารวมร่างไหนก็ได้นะครับผมเปลี่ยนเป็นตีสอง time ก็ได้ อันนี้คือดีดีมากๆนะครับผมคือ concept ของตัว deck เนี่ยผมมองว่า flow มันค่อนข้างงดงามเลยนะตามนั้นครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายครับผมเซตสึนะครับผมอันนี้ไม่ติดมัตสึยาม่าเนาะครับผมแต่ว่าเป็นนินจาปูจิริสอ่า น้องมีหน้าที่ท่าเดียวเลยครับผมเอามา search นะครับผมนั่นก็คือสามารถแสดงนินจาปูจิริสหนึ่งใบหนึ่งใบในมือเรานะครับผมจากนั้นเลือกหนึ่งอย่างนะครับผมเลือกอย่างที่หนึ่งบอกว่าแสดงนินจาปูจิริสหนึ่งใบในกองเราขึ้นมือนะครับผมอันที่สองก็คือแสดง Mystic กลุ่มสิบบวกนะครับหนึ่งใบในกองเราไปติดที่นินจาปูจิริสฝ่ายเรานะครับผมแล้วก็ ability แถมครับผมก็คือเมื่อเข้าสู่ main step นะครับผมของเราสามารถไล่ฟรีนินจาปูจิริสที่ไม่ใช่ธาตุน้ำหนึ่งใบในมือเราอ่าหนึ่งครั้งต่อเกมมีสี่ตัวก็คือสี่ครั้งนั่นเองนะครับผมจากจุดนี้นะครับผมคือ flow เกมคือแบบดีมากๆนะครับผมเนซึโกะที่มาเสริมเป็นตัวใหม่นะครับนอกจากทำให้ได้จั่วแล้ว ยังเป็นตัววิ่งตีที่ดูเถื่อนมากๆนะครับผมเพราะว่าถ้าตัวดำนะครับผมจ่ายศูนย์ skill ทำให้เนซึโกะอยู่ในท่ารวมร่างตี triple ก็คือสาม time นะครับผมแล้วก็วิ่งไปตีโดยที่แบบมีธาตุลมในสนามข้ามลายได้ มีตัวไฟในสนามตีลบพลังได้ นะฮะมีตัวดินในสนามตอน protect ตอนลงมานะครับก็จะ protect ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ได้ จากจุดนี้นะครับ อพอเรารวมซิลแล้วเนี่ยซิลมันจะเกิน สามสิบ ใบ มันจะเป็น สามสิบสอง แต่ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ เป็นตัว deck ที่ผมมองว่า สามสิบสอง ก็เล่นได้นะครับผมเพราะว่าการทำงานของตัว deck มันดูดีมากๆนะครับผม ก็จากจุดนี้นะครับ Mystic ที่ใช้นะครับ ก็แนะนำเป็น ชุดของ The Moon Rising the Sun นะครับอยากใส่ใบไหนก็ใส่ได้เลยเพราะว่ามันจะมีจุดที่เนซึโกะไล่ได้ด้วยนะครับผมก็ณจุดนี้ลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับหลังจากนั้นเนี่ย Mystic ของชุด The Moon Rising the Sun เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับผมตามชุดที่เราชอบหลังจากนั้น Mystic ไม่อินครับอยากเล่นอะไรก็เล่นเลยนะครับผมตามนั้นเลยอืมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะอธิบายรายละเอียดไม่เยอะมากนะครับผมเพราะว่าเป็นเป็นเหมือนภาคต่อแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเคยทำ deck นินจาปูจิริสหรือ deck Mutsuyama เนี่ยออกไปแล้วนะครับผมอันนี้แค่มารีวิวตัวเสริมนั่นเองนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมไว้เดี๋ยวผมดูว่าผมจะจัด deck ไหนได้อีกบ้างนะครับผมและเดี๋ยวทำมาทำรีวิวให้ดูครับผมเนาะโอเคครับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ